อัปเดตข้อมูลล่าสุดของส้มจุกมีนาจากทางคชบาลนะครับ เราเนี่ยไม่ได้ทราบข้อมูลการอัปเดตในการดูแลส้มจุกมีนามานานมากพอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าทางคชบาลไม่ค่อยได้อัปเดตพัฒนาการของน้องให้เราได้ทราบ รู้อย่างเดียวจริงๆก็คือน้องสบายดีเท่านั้น ข้อมูลอัปเดตจากหมอวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ทุกคนครับลองฟังดูนะครับ
อะฮะ
ถามเรื่องของส้มจุกมีนาค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ส้มจุกก็ตอนนี้ตารางชีวิตของส้มจุกก็ค่อนข้างนิ่งเนาะ
อืมฮึ
คือตอนเช้าเนี่ย ตื่นมาปุ๊บ
อืม
ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรก็อยู่กับแม่นั่นนู่นนี่อาบน้ำไปแล้วช่วงประมาณ 9:30 10 โมงก็จะเป็นช่วงออกเดินไปมัดป่าหรือว่าไปลงอาบน้ำสระค่ะแล้วแต่วันคืออย่างถ้าไปที่สระอะค่ะคือถ้าพี่มีพี่ควานลาแล้วแบบเหมือนมีคนน้อยอะ
อืม
ครับ
ก็จะไม่ได้ไปอาบน้ำ
อา
ไม่ได้ไปลงสระว่างั้น
อืม
ถ้าไม่ครบทีมเนาะ
ใช่แล้วก็จนถึงอย่างเงี้ยค่ะตอนบ่ายก็อยู่ในคอกจนถึงเย็น
ครับ
ก็จนถึงแบบนอนอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยค่ะส้มจุกอะค่อนข้างนิ่งแล้ว
ครับ
แล้วเราก็อยู่ในขั้นตอนปรับลดนมขวดด้วยจริงๆก่อนหน้านี้เราค่อยๆลดมานานแล้วค่ะจาก
อืม
ครับ
ตอนที่แรกสุดที่จุกมาที่เนี่ยค่ะกินนมขวดอะวันละ10มื้อมื้อละ 2ลิตร
10 นี้
อืม
10 ถึง 11มื้อเงี้ยค่ะมื้อละ2ลิตรเราก็ค่อยๆลดมาเรื่อยๆพอเขากินนมแม่ได้ก็ลดลดลดจนตอนเนี้ยเขากินแค่มื้อเดียวแล้ว
อืม
อา
ก็1ลิตรแล้วก็ ภายในสิ้นเดือนเนี้ยค่ะก็คือคิดว่าจะเลิกขวดแล้ว
ครับ
แล้วกินนมแม่
เลิกขวดอย่างเป็นทางการจริงๆคือตอนเนี้ยค่ะ มีนาก็กินหญ้าได้ดีขึ้นละกินอาหารหยาบตามแม่ได้ดีขึ้นมากแล้ว
อืม
อา
กินนมแม่ดีมากแล้วแต่ว่าแบบคือนางก็ยังแบบติดขวดอะนึกออกไหมอย่างช่วงที่แบบเราลดมื้อเช้าอะไรเงี้ยพอถึงเวลานางก็จะมายืนมองตรงจุดที่นางยืนกินนม
ครับ
เออ
อะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs>
แต่พอเราไม่ชงให้อะนางก็ไม่โวยวาย
ส่งกระแสจิต
อ๋อ
พอเราไม่ชงให้นางก็
มา <laughs> ใช่ไหม
แค่เอ้าไม่ชงเหรอไม่ชงก็ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
ครับ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
อะไรอย่างงั้นใช่ตอนนี้ก็เลยแบบ
อ๋อ
เราไม่อยากหักดิบอะค่ะเราก็เลยค่อยๆลดจน
ครับ
อืมอืม
คิดว่าภายในสิ้นเดือนเนี้ยน่าจะลดได้หมด ถ้าตามแผนนะ
อือฮึ
พอลดได้หมดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็หลักๆเลยนางก็จะอยู่กับแม่ค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างนี้แล้วก็แอบแบบ
ครับ
หลายๆที่หลายๆคนถามมาค่ะว่าพอนิ่งแล้วเนี่ยเราจะยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันเดือนหน้านะคะเดี๋ยวทีมงานก็จะคุยกันก่อน
ลูกสาว
ใกล้จะได้เวลาเลิกกินนมขวดแล้ว หลังจากนั้นก็คงได้กินอาหารหยาบอย่างสมบูรณ์แบบในรูปแบบของช้างแล้วล่ะครับ และก็คงจะมีบทเรียนอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งก็ไม่ทราบนะครับว่าบทเรียนในอนาคตของน้องเนี่ยจะเป็นบทเรียนอะไรบ้าง ก็คงต้องติดตามรอดูกันต่อไปนะครับ ก่อนปิดคลิปขอฝากความน่ารักไว้กับวีรกรรมความแสบของเด็กส้มจุกในการแกล้งลุงแทนครับ